เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายชลธานีเชื้อน้อย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางเขต 3 พรรคก้าวไกล อำเภอเมือง อำเภอแม่ทะ และอำเภอแม่เมาะ ขอเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังผู้ชี้แจงนะครับ กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ขออภิปรายและตั้งข้อสังเกตถึงการประมูลหมายเลขรถทะเบียนรถนะครับ กลุ่มเลขสวยนะครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ ว่าการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเป็นความสนใจเฉพาะกลุ่ม และเป็นกลุ่มผู้มีศักยภาพนะครับ แต่จากตัวเลขรายงานการเงินกลุ่มลูกหนี้ค่าหมายเลขทะเบียนรถนะครับค้างชำระเกือบ 850 ล้านบาทนะครับหนี้สะสมนะครับ รวมระยะเวลาเกิน 10 ปี แต่ที่น่าสนใจก็คือค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะครับ สูงเกือบ 600 ล้านบาทนะครับหนี้สงสัยจะสูญคือการไม่ได้ชำระมูลหนี้เกิน 600 วันนะครับ หรือเกือบ 2 ปีเป็นต้นไป นี่คือความเสียหายต่อรัฐนะครับ ทั้งที่ตามกฎก็คือการขอผัดผ่อนการชำระได้ไม่เกิน 2 ครั้ง ครั้งละ 30 วันรวมตีรวมๆนะครับก็คือ 90 วันหรือว่า 3 เดือน แต่เหตุใดนะครับถึงมีเคสที่หลุดไปเกิน 600 วันหรือมากกว่า 2 ปี และตามรายงานนี่คือหนี้สะสมตั้งแต่ปี 2553 นะครับ นี่คือความละหลวมของระบบหรือความประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่ครับ ขอตั้งข้อสังเกตนะครับในประเด็นนี้ว่าระบบหรือหน่วยงานนะครับเคยมีการบันทึกหรือไม่ หรือมีกฎที่ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ยังคงมีหนี้ค้างชำระมาประมูลใหม่ แต่และเนื่องจากนะครับกฎเกณฑ์ในการขอผ่อนผันครั้งละ 30 วัน คนหนึ่งไม่เกิน 2 ครั้ง เพราะฉะนั้นหนี้ควรจะถูกชำระใน 90 วัน แต่เหตุไฉนถึงมีตัวเลขขึ้นมาครับ 600 ล้านบาทนี้ขึ้นมาได้ และขอสอบถามว่าด้วยช่องทางในการอนุญาตนี้ อาจจะเป็นการเปิดช่องทางนะครับให้มีการเปิดธุรกิจประมูลเลขหมายแบบจับเสือมือเปล่าหรือไม่ ก็คือไปลงชื่อนะครับในงานประมูลวางหลักทรัพย์ขั้นต่ำแต่ยังไม่ชำระนำป้ายเหล่านี้นะครับมาขายทอดตลาดในสังคมออนไลน์ หรือในกลุ่มผู้นิยมป้ายประมูล และเหตุใดเมื่อกฎบอกว่าผัดผ่อนได้ไม่เกิน 2 ครั้ง แต่มีเคสที่เกินไปจากกรอบเวลาจำนวนมาก ซึ่งผมเองเนี่ยก็เคยเข้าร่วมประมูลนะครับหลาย ๆ ครั้ง และผู้ชนะการประมูลก็คือคนหน้าเดิมๆ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นคนกลุ่มเหล่านี้นะครับนำป้ายประมูลเหล่านี้ออกมาใช้ แต่กลับเอานำมาขายในช่องทางออนไลน์ คนกลุ่มนี้หรือเปล่าครับ ที่เป็นต้นเหตุเป็นต้นตอของหนี้สงสัยจะสูญและพวกนี้คือความเสียหายต่อรัฐนะครับ อยากให้กองทุนนะครับ พิจารณาการวางหลักประกันในการประมูลนะครับ เทียบเคียงจากปีงบประมาณที่ผ่านมา เนื่องจากเวลาประมูลนะครับ จะแบ่งเป็น 2-3 กลุ่มนะครับ ตามความสวยงามของเลขหมายนะครับ แต่ละกลุ่มหมายเลขนะครับ มีการวางหลักประกันที่ต่างกัน เช่นเลขเบิ้ลแบบ 885 3663 ทำนองนี้จะวางหลักประกันที่ 2,000 บาทเป็นไปได้หรือไม่นะครับแต่ในว่ากลุ่มอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขตองเลขเรียงจะวางหลักประกัน 5,000 ถึง 10,000 บาทเป็นไปได้หรือไม่ที่หลักการวางเกณฑ์นะครับก็คืออย่างเช่นเมื่อปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับกลุ่มกมี10ป้ายนะครับปีก่อนเลขในกลุ่มนี้ประมูลได้1ล้านบาทเราก็จะเฉลี่ยตกที่ป้ายละ 100,000 บาทอย่างน้อยต้องวางเงินประกันเกินกึ่งหนึ่งก็คือ 50% เพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับรัฐการจ่าย 10% ภายใน7วันนะครับหลังการประมูลจบยังเป็นความเสี่ยงอย่างมากเพราะอย่างที่กล่าวข้างต้นการประมูลหมายเลขสวยเป็นที่นิยมของกลุ่มผู้มีศักยภาพเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้พร้อมที่จะจ่ายอยู่แล้วครับแต่คนที่แฝงเข้ามาเพื่อใช้ประโยชน์จากช่องทางการผัดผ่อนเหล่านี้อาจเป็นต้นเหตุของหนี้สงสัยจะสูญครับ และเคยมีการดำเนินการตรวจสอบต่อเจ้าหน้าที่หรือไม่ครับว่ามีการเอื้อผลประโยชน์หรือไม่หากท่านกลับไปดูนะครับในรายงานปี 2562 2563 2564 5 จังหวัดที่มียอดค้างชำระป้ายทะเบียนคือ 5 จังหวัดเดิมและจังหวัดที่มีมูลหนี้นะครับค้างมากที่สุดก็เป็นจังหวัดเดิมครับมีอัตราการชำระอยู่ที่ร้อยละ 5-6 ต่อปีผมว่าตัวเลขนี้น่าสนใจนะครับควรจะนำมาประกอบในรายงานถึงสาเหตุที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆ3 ปีซ้อนอย่างที่เรียนแต่แรกครับเพราะนี่คือความเสียหายต่อรัฐซึ่งงบประมาณเหล่านี้เราจะนำงบประมาณเหล่านี้ไปในการรณรงค์หรือนำไปต่อยอดนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนต่อไปครับขอบคุณครับ